สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวพิษณุโลกเมืองสองแควนั่นเองนะคะ ตรงนี้เรายืนอยู่บริเวณริมแม่น้ำน่านนะคะ ซึ่งอยู่ข้างๆกับวัดของ หลวงพ่อพระพุทธชินราชหรือที่เราเรียกกันจนติดปากเลยว่าวัดใหญ่นี่เองนะคะ ก็มาไหว้พระแล้วก็เดินมาหาก๋วยเตี๋ยวห้อยขาทานนะคะ เดินริม เลาะเลาะริมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
น้ำข้นครับหมูสับหมูหมักครับ
อ๋อ โอเคค่ะ อืม วันนี้ก็มาพามาทานก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อยเมืองพิษณุโลกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเมืองสองแควมาเที่ยวพิษณุโลกก็หิวหิวนะคะ มาไหว้พระพุทธชินราช แล้วก็เดินเลาะ เลียบแม่น้ำมาอีกนิดเดียวนะคะ จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลกสองแควนะคะ วันนี้มา สั่งเป็นเส้นเล็กสไปซี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นหม้อไฟมาเลย น่าทานมากเลย เห็ด เป็นน้ำตกนะคะ อันนี้เป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ หมูสับหมูหมักนะคะ อ่า ก็เอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่นั่งห้อยขานั่นเองนะคะ หรือถ้าใครจะนั่งโต๊ะปกติก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ แต่ก็เรามาทั้งทีเราก็อยากนั่งแบบห้อยขาสบายๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทานก๋วยเตี๋ยวกันให้อร่อยนะคะ